สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพลอยมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากนักเรียนค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการทำงานหรือเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของและวิธีการค่ะ เทคโนโลยีนั้นพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์เรา แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการทำงานนะคะ สิ่งรอบตัวต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปากกา ดินสอ หรือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกัน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ 1. อธิบายระบบทางเทคโนโลยีได้ และ 2. วิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีได้ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามชวนคิดนะคะ ในชีวิตประจำวัน นักเรียนรู้จักระบบอะไรบ้าง และระบบนั้นมีการทำงานอย่างไรค่ะ นักเรียนทุกคนลองหาคำตอบกันดูนะคะ หลายๆ คนคงได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ ว่าที่นักเรียนตอบนั้นจะถูกไหมเอ่ย ระบบหรือ System คือกลุ่มของส่วนต่างๆ ตั้งแต่2ส่วนขึ้นไป ประกอบเข้าด้วยกัน และทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์เดียวกันค่ะ ซึ่งระบบนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ 1. คือระบบธรรมชาติ หรือ Natural System ค่ะ หมายถึงระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ อย่างเช่น ระบบย่อยอาหาร หรือระบบการลำเลียงอาหารของพืชนั่นเองค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากนั้น คุณครูก็เลยมีภาพมาให้ดูด้วยค่ะ ซึ่งภาพที่1เป็นระบบการย่อยอาหารของคนค่ะ และภาพที่2ก็คือระบบการลำเลียงอาหารของพืชนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนลองศึกษากันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจคำว่าระบบหรือยัง ต่อไปเรามาดูระบบที่ 2 กันนะคะ ระบบที่ 2 คือ ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ หรือ man-made system หมายถึง ระบบที่มีการสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบทางเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจเป็นการสร้างจากระบบธรรมชาติเดิมที่มีอยู่แล้ว หรืออาจสร้างขึ้นมาใหม่ โดยไม่ใช้ระบบธรรมชาติเดิมเลยก็ได้ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ 1 เลยก็คือระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ และ 2 ก็คือระบบ e-commerce ค่ะ e-commerce หรือระบบทางการพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวสารต่างๆ การช้อปปิ้ง หรือการจ่ายค่าบริการต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสรุปท้ายบทเรียนกันค่ะ ระบบหรือ System คือกลุ่มของส่วนต่างๆ ตั้งแต่2ส่วนขึ้นไป ประกอบเข้าด้วยกัน และทำงานร่วมกัน เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์เดียวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท ก็คือ 1. ระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ 2. ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเรียนของเราวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือกิจกรรมท้ายบทนั่นเองค่ะ กิจกรรมท้ายบทของครูวันนี้ ให้นักเรียนบอกระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และระบบที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างน้อย 10 ระบบด้วยกันค่ะ กิจกรรมของเราก็มีเท่านี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจว่าระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นอย่างไร นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามนี้ได้ถูกทุกข้อเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูพลอยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ